สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวดีๆมา บอกมากล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่า 22 กรกฎาคมนี้จับตายางใต้เข้ากรุง แก้ราคายางที่ตกต่ำนั่นเองว่าจะมีวิธีการอย่างไรนั่นเองนะครับ นายมนัสรับเทียบเชิญบิ๊กกยท.เพื่อแก้ปัญหาราคายางที่ตกต่ำ 22 กรกฎาคมนี้ โอดโดนพ่อค้าทุบราคาสถาบันเกษตรกรเจ๊งระนาว ขอเสนอชดเชยราคายางให้ใช้งบกองทุนพัฒนายางพารามาตรา 49 วงเล็บ 3 เพื่อที่จะได้อุ้ม ต่อไปนั่นเองครับผม ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายมนัสบุญพัฒน์นายกสมาคมคนกรีดยางและชาวสวนยางรายย่อยหรือสคย.เผยกับนักข่าว ว่าในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 ที่ห้องประชุมการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.บางขุนนนท์จะมีการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายระดับประเทศ ในส่วนที่ผมที่เป็นปรึกษาเครือข่ายได้เตรียมข้อมูลการแก้ไขปัญหาราคายางไปเสนอในที่ประชุม จากที่ได้หารือกับประธานบอร์ดและผู้ว่าการยางคนล่าสุดไว้เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 63 นี้ จะมาขับเคลื่อนเป็นวิธีการเสนอในการแก้ไขปัญหาราคาน้ำยางสดและยางแผ่นรมควันที่ปัจจุบันถูกพ่อค้ากดราคาจากราคากลางของกยท.ที่ตั้งไว้ ถึง 1-2 บาทต่อกิโลกรัมในแต่ละวันยกตัวอย่างเช่น น้ำยางสดราคาเว็บไซต์กยท.ประกาศที่ 40 บาท จุด90 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั้น แต่เกษตรกรขายได้ในราคาต่ำสุดก็แค่ 39 บาท เช่นเดียวกับยางแผ่นรมควันราคาที่ 43 บาท 79 สตางค์ ราคาที่เกษตรกรขายได้ต่ำสุดก็คือ 37 บาท 50 สตางค์ จากราคาดังกล่าวนี้ทำให้เกษตรกรก็หันไปทำน้ำยางสด ฝ่ายโรงงานน้ำยางสดก็กดราคารับซื้อทันที กยท.ที่ผ่านมาไม่มีมาตรการอะไรเลย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ปล่อยให้ไปตามยถากรรมสุดแล้วแต่ว่าพ่อค้าจะกดราคานั่นเอง ราคาเท่าไหร่ก็ได้ ในวันพรุ่งนี้จึงได้เสนอการชดเชยราคาให้กับสถาบันเกษตรกรโดยใช้งบกองทุนพัฒนายางพารามาตรา 49 วงเล็บ 3 เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพราคายางนั่นเอง วิธีการชดเชยก็คือเว็บไซต์กยท.ทุกวันจะประกาศราคากลางอยู่แล้ว ถ้าพ่อค้าซื้อราคาเท่านี้ก็ให้กยท.ชดเชยรายได้ให้กับสถาบันเกษตรกรที่หายไปเช่น ราคาน้ำยางสดอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม แต่สถาบันเกษตรกรขายได้ก็แค่ 39 บาทต่อกิโลกรัม ก็ให้กยท.นำมาชดเชย ให้แก่สถาบันเกษตรกร 1 บาทต่อกิโลกรัม เป็นซึ่งในแต่ละวันจะใช้ราคาอ้างอิงของกยท.เป็นหลัก โดยสถาบันที่เข้าร่วมโครงการหากซื้อขายในวันไหน จะใช้ราคาอ้างอิงของกยท.เป็นตัวกำหนดชดเชยราคาในวันนั้น วันนี้ โรงรมไม่ไหวอยู่ไม่ได้ ทยอยปิดกิจการลงเรื่อยๆ อันหนึ่งปัจจุบันการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.จัดเก็บเงินค่าธรรมเนียมที่ผู้ส่งออกยางพาราทั่วราชอาณาจักรชำระ CESS ใน อัตราคงที่กิโลกรัมละ 2 บาท ตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2558 มีกองทุนพัฒนายางพาราจัดสรรเงินตราตามมาตรา 49 วงเล็บ 1 จำนวนไม่เกิน10%เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารกิจการของกยท.วงเล็บ 2 จำนวนไม่เกิน40%เป็นค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมสนับสนุนและก็ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อการปลูกแทนนั่นเอง 3. จำนวนไม่เกิน35%เป็นค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางและก็ผู้ประกอบกิจการยางในด้านการปรับปรุงคุณภาพ ผลผลิต การผลิตและก็การแปรรูปการตลาดและก็การดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องกับยางพาราและอุตสาหกรรมแปรรูปยางขั้นต้น อุตสาหกรรมการผลิตผลิตภัณฑ์ยาง อุตสาหกรรมไม้ยาง และการพัฒนายางพาราทั้งระบบและก็เพื่อการรักษาเสถียรภาพของยางพารานั่นเองครับผม นี่ก็คือเรื่องราวข่าวคราวทั้งหมดที่ผมมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกันในวันนี้นะครับผมชอบคลิปนี้ช่วยกดและก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าๆและครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับ